อายุมากขึ้นระวังกล้ามเนื้ออ่อนแรง ล้มง่าย สะโพกแตก ขาหัก ข้อเท้าหัก มีเยอะแยะเลย สาเหตุที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงในคนที่อายุมากขึ้นเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งมีในทั้งหญิงและชายเนี่ยมันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้รับการสร้างใหม่เท่าไหร่แล้ว ทางแก้มีอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 ต้องออกกำลังกายเพื่อรักษากล้ามเนื้อ ดังนั้นใครยังนึกอะไรไม่ออก ควักมือถือขึ้นมาแล้วเข้า Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นนะฮะ หาคลิปที่ชื่อว่าแชร์ให้ผู้ใหญ่ 5 ท่ารักษากล้ามเนื้อผู้สูงอายุ แล้ววิธีที่ 2 คุณจะต้องดูแลเรื่องเกี่ยวกับการกิน อาหารที่เป็นเรื่องของโปรตีนเนี่ยต้องเน้นให้มากขึ้นนะสำหรับคนที่อายุไม่มากไม่อยากอ้วนโปรตีนเนี่ยผมมักจะแนะนำ3 นิ้ว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสูงอายุขึ้นมาแล้ว เราเริ่มรู้แล้วว่ากล้ามเนื้อของเราเริ่มเล็กลงแล้ว โปรตีนเราให้ได้ถึง 6 นิ้ว แต่ 6 นิ้วเนี่ยมันต้องเป็นโปรตีนที่ดีนะ แล้ว 6 นิ้วที่ว่านี้ถ้ารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปกินไม่ไหว หาอาหารที่มันเป็นอาหารเสริมกิน อย่างเช่นใส่ใจเกรนหรือผงธัญพืชตราใส่ใจ ซึ่งทำให้ได้โปรตีนจากพืชครบถ้วนแล้วไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณเป็นวัยทองหรือสูงอายุแล้ว กล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นสิ่งที่จะต้องระวังมากๆเลย ดังนั้นดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายและอาหารการกินให้ดี สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคน ให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ